บทเรียนสำคัญสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตอย่างที่หวัง และเป็นคนในแบบที่อยากจะเป็นจริงๆ แม้แต่มืออาชีพมากพรสวรรค์หลายคน ยังเผลอดำเนินชีวิตไปอย่างไร้ทิศทาง เร่งรีบมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ก็คือการทบทวนตัวเอง ถ้าเราไม่ทบทวนตัวเองอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าเราอาจจะกำลังเดินทางผิดทิศทาง หรือว่าเราไม่เคยมีพลังงานให้กับตัวเราเอง นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมยาวได้ คนเรามักจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังตามอะไรอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดเวลา ตัวเองกำลังยุ่งอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดเวลา เรามัวแต่มองสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในปฏิทิน ชีวิตของเรากลายเป็นการทำงานตลอดเวลาซะแล้ว และเราไม่อาจจะเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ แม้แต่งานที่เราอยากจะทำที่สุด สุดท้ายก็จะกลายเป็นความทุกข์ ต้องตะลีตะเหลือกกว่าจะทำให้งานนั้นมันเสร็จไป จนสุดท้ายก็มีแรงกดดันสูง ยากจะรับไหว คนเราส่วนมากมักจะอยู่ในโหมดดำเนินการ และมักจะบอกคนอื่นว่าเรายุ่งและทำงานอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นการบอกโดยนัยว่าเราเป็นที่ต้องการตัว เราเป็นที่ยอมรับ ซึ่งจะช่วยยกระดับสถานะที่คนอื่นเขามองเราได้ การทำตัวโคตรยุ่งจะคอยเน้นย้ำให้ผู้อื่นรู้ว่าคุณนับถือตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แม้เราจะโหยหาการคิดในระยะยาว แต่การได้ครอบครองเวลาดังกล่าว อาจจะเป็นการแสดงว่าเรามีความสำคัญน้อยกว่าที่คิด การรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง เป็นแรงจูงใจอันทรงพลัง ที่มันจะผลักดันให้เรายุ่งอยู่เสมอ แต่มันไม่ใช่เรื่องเดียว การที่คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร มันจะสร้างความอุ่นใจได้มาก เมื่อเรายุ่งและมัวแต่จดจ่ออยู่กับการทำอะไรสักอย่าง เราจะไม่มีเวลามาตั้งคำถามที่อาจจะมีคำตอบชวนอึดอัด นี่เป็นทางที่ถูกหรือเปล่า ความสำเร็จมีความหมายอะไรกับเรา คุณกำลังใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการหรือเปล่า หากคุณต้องการเพิ่มรายได้ 25% แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง หรือจำเป็นต้องประเมินทางเลือกอาชีพของคุณไหม หรือต้องรับมือกับ disrupt อุตสาหกรรมมันง่ายมากกว่า ที่จะลงมือทำแบบเดิม แล้วยืนกรานว่าคุณไม่มีเวลาพอที่จะพิจารณาธุรกิจหรือชีวิตคุณใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าลงเอยด้วยการที่เรารีบเร่งไปข้างหน้า โดยไม่มีเวลาให้กับการทบทวนตัวเอง บ่อยครั้งที่เรากำหนดเส้นทางจากวิธีที่ใช้ได้ผลมาก่อน หรือสิ่งที่ควรจะใช้ได้ผล หรือสิ่งที่เราควรจะต้องทำ แล้วเราก็ยึดติดกับมันทุกแง่มุม แม้ว่าจะทำให้เราทุกข์ทรมานใจก็ตาม เราไม่เคยมีเวลากลับมานั่งทบทวนเลยว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราสนใจมัน เราต้องการมันจริงๆหรือเปล่า ความมากมายล้นทะลักของข้อมูลในโซเชียลมีเดีย แต่เมื่อเราเกิดความอึดอัดในการรับสาร วิธีแก้ปัญหาที่ชัดเจนที่สุดคือ การจัดสรรความสนใจนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางแหล่งข้อมูลที่มากเกินกว่าจะบริโภคได้ เราจะต้องฉลาดเลือกในสิ่งที่เราจะสนใจเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเสพอะไรก็ได้ คนทั่วไปใช้เวลาอย่างไร้ประสิทธิภาพมากเกินไปในแต่ละวัน พวกเขาทนทำอะไรบางอย่างโดยไม่ได้รู้ว่า พวกเขากำลังเสียเวลาและเสียตัวตนของตัวเอง เพราะพวกเขายอมปล่อยให้ตัวเองทำงานตราบเท่าที่มีเวลา เมื่อคุณยอมทำงานเป็นเวลานานๆอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าคุณได้ยอมให้ความไร้ประสิทธิภาพเชิงกลยุทธ์มันเกิดขึ้นกับคุณอย่างเป็นระบบ โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ในทางกลับกัน เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยตัวแปรอย่างฉันจะหยุดเดือนกรกฎาคมทั้งเดือน ฉันจะไปเที่ยว 15 วัน ฉันจะพักผ่อนทั้งหมด 10 วัน ฉันจะทำงานให้เสร็จก่อน 6 โมงเย็นทุกวัน มันจะบังคับให้คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในระบบของคุณ คุณจะเห็นความไร้ประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำงานล่าช้า หรือว่าระบบตารางเวลาที่น่าหนักใจ เพราะคุณไม่อาจจะมองข้ามได้ แล้วคุณจะถูกบีบให้ตั้งคำถามในภาพรวมว่า ฉันควรจะทำงานนี้หรือเปล่า ฉันจะมอบหมายงานนี้ให้ผู้อื่นหรือว่าหยุดทำไปเลยได้ไหม ฉันควรจะทุ่มเทความพยายามไปตรงจุดใด เพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงสุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องเลิกนิสัยทำตามรายการสิ่งที่ต้องทำ เพราะว่ามันเหมือนกำลังบอกเราว่าเรามาทำทุกอย่างนี้กันเถอะ คุณสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีทางที่คุณจะไล่ตามมันทันได้ คุณจะต้องกำหนดว่าสิ่งใดสำคัญที่สุด จากนั้นจึงเลือกสิ่งนั้นขึ้นมาอยู่บนสุดในปฏิทินของคุณ อะไรก็ตามที่สำคัญรองลงมา คุณก็จัดให้มันอยู่ถัดไป ส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญ คุณก็ไม่ต้องลงไว้เลย ดีดมันทิ้งไปได้เลย หรือว่าตัดออก หรือว่ามอบหมายให้ใครทำก็ได้ หรือปฏิเสธมันไป หากคุณเริ่มทำงานจากปฏิทิน แทนที่จะเป็นรายการสิ่งที่ต้องทำ คุณจะดึงเวลากลับคืนมาได้ และนี่คือวิธีเพิ่มประสิทธิภาพในทำนองเดียวกับการหาวิธีควบคุมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นคีโต fasting ที่จริงคุณก็แค่กินให้น้อยลงแค่นั้น แทบไม่มีใครชอบผลลัพธ์ของการนิยมทำอะไรในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งพบเห็นได้รอบตัวเรา เช่น ความบ้าระห่ำไม่หยุดหย่อน หนูถีบจักรที่วิ่งวนไม่รู้จบ การไล่ตามเป้าหมายอย่างเอาเป็นเอาตาย แม้ว่านั่นอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องมีเวลาเพื่อให้คุณมีความคิดดีๆ แต่คุณจะต้องมีพื้นที่ว่างในสมองมากพอ เพื่อจะคิดอะไรดีๆ ถ้างั้นคุณจะคิดอะไรไม่ออกเลย ถ้าจิตใจคุณไม่ว่างพอ ก็ไม่ถึงว่าคุณจะทำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ แต่สิ่งที่คิดหรือว่าตัดสินใจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องจัดสรรเวลาหลายร้อยชั่วโมงสำหรับการคิดเชิงกลยุทธ์ในระยะยาว คุณไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวกไปอยู่วัดหรือเช่าบ้านก็ได้ คุณแค่ต้องมีพื้นที่ทางจิตใจและเวลาอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะคิดและตัดสินใจ เพื่อที่คุณจะเป็นนักคิดที่ดีขึ้น เฉียบคมขึ้น และมีกลยุทธ์ที่ดีมากขึ้น ขั้นตอนแรกคือการขจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป แต่ในโลกที่เรียกร้องจากเราไม่หยุดหย่อน และบางครั้งโอกาสที่ยอดเยี่ยมก็ฝังอยู่ในสิ่งที่ไม่น่าสนใจ โดยสรุปแล้วการทำให้ตัวเองดูยุ่งมากจนเกินไป มันคือการแสดงสถานะทางสังคมว่าฉันเป็นคนสำคัญ หรือเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ จากการตั้งคำถามที่น่าอึดอัด บางครั้งเราก็มักจะทำสิ่งนี้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆ ให้คุณสร้างกรอบความคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วการที่คนเรายุ่งมีความหมายอะไรกันแน่ ยิ่งเราไม่คิดว่าพวกเขาเป็นที่ต้องการของตลาดมากเท่าไหร่ ความคิดที่ว่าพวกเขาไม่สามารถควบคุมตารางเวลาของตัวเองได้ ก็จะชัดเจนขึ้น ทำให้การทำตัวให้ยุ่งน่าดึงดูดใจน้อยลง คนที่เล่นเกมยาวเขาจะจัดสรรเวลาให้กับการทบทวนตัวเอง อยู่กับตัวเอง เพื่อมีพลังงานบวก คิดบวกและมีพื้นที่มากพอ ที่จะคิดและจัดการอะไรก็ตาม จำไว้เลยว่าอย่าเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ เพราะว่าคนเก่งเล่นเกมยาว ดูแลเวลารักษาเวลาคุณให้มีคุณค่า คุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มีคนชวนไปจิบกาแฟ หรือว่ามาขอคำปรึกษาคุณ คุยไปคุยมาก็ใช้เวลานานจนเกินไป จนสุดท้ายคุณพบว่าทำไมการงานคุณถึงไม่ก้าวหน้า หรือว่าไม่มีพลังบวกกับตัวเอง หรือว่าหาเงินได้ไม่มากเท่าที่ควร จงฝึกปฏิเสธและกลายเป็นคนช่างเลือกมากขึ้น อย่าไหลไปตามการร้องขอของผู้คน และเสียเวลาให้กับผู้คน บางครั้งคุณอาจจะต้องเคารพตัวเองมากขึ้น คนที่เล่นเกมยาวเขาเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจจะปรับเปลี่ยนขั้นตอนดังนี้ครับ คุณจะไม่บิดตารางงานของตัวคุณให้เข้ากับคนอื่น แต่จะตกลงเฉพาะเวลาที่คุณสะดวกเท่านั้น ถ้ามีใครขอนัดพบเจอคุณ ควรให้พวกเขาเป็นฝ่ายมาหาคุณ หรือว่าเลือกเวลาที่คุณจะไปอยู่ในแวดเดียวกันกับพวกเขา และเลิกตอบรับการพบปะผู้คนเพราะว่าแค่น่าพบเจอ แต่ในช่วงนี้เริ่มงานใหม่ๆ ตอนที่คุณยังไม่รู้จักใคร ก็อาจจะนัดเจอได้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ทว่าคุณต้องค่อยๆรู้จักเลือกมากขึ้น เลือกคนที่เก่ง มีผลลัพธ์ มีพลังงานบวก หรือว่ามีความสัมพันธ์กับวิชาชีพคุณ หรืออาจจะเป็นผู้คนที่น่าสนใจจริงๆเท่านั้น การปรับเปลี่ยนวิธีการดังนี้จะทำให้คุณมีเวลาสำหรับตัวเองมากยิ่งขึ้น หลายคนไม่สามารถปฏิเสธคนอื่นได้ เพียงเพราะว่าเราไม่อยากทำให้ใครผิดหวังหรือว่าเสียความรู้สึก หรือว่าขาดความไว้ใจเรา เรากังวลว่าจะถูกใครบางคนที่นัดเจอเรา เขาตัดสินในเชิงลบ หรือรู้สึกว่าเธอเนี่ยมันเหนือเกินไปหรือเปล่า หยิ่งเกินไปไหม เราไม่อยากเจอบทสนทนาที่น่าอึดอัด หรือว่าเลี่ยงจะเสียจะดีกว่า เช่น ฉันจะพูดอะไรดี เราชอบความรู้สึกที่ได้เป็นคนสำคัญ และเป็นที่ต้องการ เราถูกครอบงำจากโฟโมหรือว่าความกลัวที่จะพลาดโอกาส เช่น จะเป็นอย่างไรหากฉันมารู้ทีหลังว่า ฉันน่าจะมีช่วงเวลาที่น่าประทับใจ เราเอาตัวรอดจากเรื่องเหล่านี้มาได้ตั้งนาน เพราะช่วงเริ่มต้นของอาชีพการงาน ไม่ค่อยมีคนมาเข้าคิวคุยกับคุณ ก็เลยพอมีเวลาให้คุณใช้ชีวิตและสร้างพลังบวกแก่ตัวเอง วางแผนเกี่ยวกับตัวเอง แต่หากคุณทำงานเก่งและมีประสบการณ์มากขึ้น ก็จะเริ่มมีคนต้องการตัวคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็จะมีคนมาเข้าคิว อยากจะคุยกับคุณมากขึ้น และอาจจะกลายเป็นภาระที่หนักหน่วงเมื่อเวลาผ่านไป เราจะต้องรู้จักปรับตัว รู้จักฉลาดเลือกให้มากขึ้น คนส่วนใหญ่โหยหาเวลาในการใช้ความคิดมากขึ้น อยากจะบังเอิญมีเวลามากขึ้น หรือแม้กระทั่งเศษเสี้ยวเวลาให้ได้อ้อยอิงและสนุกกับบทสนทนาหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่สุดท้ายเราก็กลับหาเวลาไม่ค่อยได้ให้กับตัวเราเอง งานทุกอย่างของคุณรวมถึงกิจกรรม จะขยายตัวออกจนเต็มที่ตามเวลาที่คุณมี ถ้าคุณยังไม่มีเวลาว่างในปฏิทินและไม่ปกป้องดูแลมัน เวลานั้นก็จะถูกกลืนกิน คนส่วนใหญ่ไม่ต้องการใช้ชีวิตแบบนั้น แต่สุดท้ายเราก็ยังทำ เพราะยิ่งเราประสบความสำเร็จ โอกาสก็ยิ่งเข้ามามากมาย และการตอบตกลงเป็นวิธีที่เป็นประโยชน์ที่สุด ในการจัดการเรื่องเหล่านั้นในระยะสั้น เราถมตารางของเราจนหืดขึ้นคอ แล้วมันนึกสงสัยว่าทำไมสุดท้ายเนี่ยเราไม่มีพลังงานเลย เราหมดไฟ ทำไมเราถึงไม่มีเวลาว่างเลย ไม่มีหัวเอาไว้คิดถึงเรื่องที่ใกล้กับวันพรุ่งนี้ หรือแม้แต่การนำโปรเจกต์ใหญ่ๆ กฎเกณฑ์ที่คุณควรจะสร้างขึ้น อะไรที่มันไม่สอดคล้องหรือว่าไม่เกี่ยวกับตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ อะไรที่มันดึงเวลาคุณไป คุณไม่จำเป็นต้องตอบรับก็ได้ อะไรที่ดูแล้วจะไร้สาระ คุณไม่จำเป็นต้องตอบรับก็ได้ อะไรที่มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณ ถ้าข้างในใจมันบอกว่าไม่ใช่ไม่ work ก็ไม่ต้องทำก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือปกป้องเวลาของคุณ ให้คุณมีพื้นที่พลังงานบวก เพื่อคิดถึงระยะยาวที่จะเกิดขึ้น เช่น แผนการต่างๆสำหรับตัวคุณ แผนการใช้ชีวิต แผนความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณมีเวลาเว้นว่างให้กับตัวคุณ คุณจะมีไอเดียดีๆอีกมากมายเข้ามาในชีวิต และสุดท้ายคนเก่งเล่นเกมยาวเป็น เขาให้พื้นที่แก่ตัวเอง และไม่ให้ใครมาแย่งเวลาพวกเขาไป เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายคือ เราต้องรักษาเวลาให้เป็น บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ